สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วก็หายไปนานอีกแล้วนะคะ ไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆค่ะ เพราะว่าเพกเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ ช่วงวันธรรมดา คลิปนี้นะคะก็จะกลับมาแบบสั้นๆง่ายๆ เป็นทริปที่ไปเที่ยวครั้งแรกกับลูกตอนวัย แปด เดือนค่ะ อยากถ่ายเก็บเป็น memory สั้นๆเอาไว้ ทริปนี้นะคะจะไปกัน สอง วัน หนึ่ง คืนที่ YUGAWARA จังหวัดคานากาวะค่ะ จะอยู่ก่อนถึงอาตามิ แล้วก็โซนนี้นะคะที่จะไปก็คือจะเป็นแหล่งออนเซ็นค่ะ มาโซนทะเลแต่ไม่ได้กินอาหารทะเล ร้านหายากมาก ฮัลโหล <laughs> ถึงห้องแล้วนะคะ อู้ อ่างใหญ่ใช้ได้ Request เตียงเด็กแต่ว่าที่โรงแรมไม่มีเตียงเด็กให้นะคะ มีแต่ฟูตงเด็ก <laughs> แล้วคือวางอยู่ตรงนี้ตลกมาก แล้วคือเตียงผู้ใหญ่อยู่ตรงนู้น แล้วก็ถ้าสมมติว่ามิยูนอนตรงนี้ก็คือนอนตรงนี้คนเดียว
YUGAWARAに着きました。
เอ้ย
ちょっと目つぶれてる。大丈夫。みゆ。เป็นไงคะมาโรงแรมครั้งแรก คุณมิยูค่ะ คุณมิยู
มิยู หนูทำอะไรอยู่คะ หืม กำลังจะเดินไปน้ำตกจากโรงแรมนะคะ ทางเดินคือแบบ โอ้ my god มาก โอ้ ถ้าไม่ถึงไหนก็คือเหนื่อยแล้วค่ะ ฮัลโหล หนูจะไปไหนคะ หนูถือแผนที่เหรอคะลูกหืม <laughs> ถือไม่ปล่อยเลยทุกคนตั้งแต่แบบอยู่ในโรงแรมเดินถือตลอดสงสัยจะชอบ ถึงแล้วค่ะ กลับมาโรงแรมแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่ไปน้ำตกมา คืออยู่ได้แค่ประมาณสองนาทีจริงๆ มันมีแมลงตัวหนึ่งที่แบบอันตรายมันมาเกาะหลังเพชร ก็เลยกลายเป็นว่ากระเจิงเลยจ้า <laughs> แล้วก็มิยูก็หลับแล้วด้วย ก็โอเค ไปแค่ ห้านาทีแล้วก็กลับจ้า อันนี้จะเป็นรีสอร์ทโรงแรมแบบส่วนตัวเฉพาะคนที่เป็น member
うん。うん。おお。おお、すごいな。
สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อมิยูค่ะ หนูชื่อมิยูค่ะ หนูเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวจะให้ข้าวมิยูนะคะ เออหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วลูกหิวแล้ว อันนี้ชอบมากเลย เป็นแบบว่าข้าวต้มกับกับข้าวนะคะ
まずはじゃあお水。
ดีมากของไดโซะ เป็นแบบชิ้นๆ แล้วก็แกะออกมา มิวอิตาดากิมัส ตรงนี้นะคะ มันจะมีเทปด้านหลังด้วย เราก็แปะกับเสื้อเด็กได้เลย อันนึงจะเป็นข้าวต้มนะคะ ผสม มันแล้วก็ฟักทอง อีกอันนึงก็จะเป็น ปลากับผัก มิวโออิจิโออิจิโออิจิโออิชิ โออิจิ อืม good good good
にゃん。
เก้าอี้เด็ก เขียวใหญ่เลย
これ美味しいよ。入れてみよう。
อืม Hello.
はい。へえ。
おはようございます。みゆ、おはよう。おはよう。
飲める？はい。うん。ママ。
สถานี YUGAWARA นะคะ แทบรอบๆแทบจะไม่มีอะไรเลย
今暑い、大丈夫？
เหมือน Blue Water เลยจ้า Day two นะคะ ที่ไม่มีอะไรเลย
あ、ほらほらほら。ほらほら。まんじゅう。
โอ้
違う
เย้มาถึงหนึ่งในร้านที่ถ้าหาตามอินเทอร์เน็ต
これを
อินสตาแกรม ก็จะเจอร้านนี้นะคะ
えうん。やってやって。ママ、ほら。何？
ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ กลับแล้วค่ะ หืม กลับกันค่ะ กลับโตเกียวค่ะ
おいしいって言った。おいしい。